ไม่มีใครเปลี่ยนเราได้หรอกค่ะถ้า เราไม่อยากเปลี่ยนดังนั้นพี่ต้อยก็เลยเปลี่ยน พี่ต้อยนะคะนงเยาว์ปัญจมาลาค่ะ ทุกวันนี้เลยคือเป็นผู้จัดการนิติดูแลคอนโดมิเนียมที่พัทยาค่ะหลักๆอีกอันหนึ่งก็คือเป็นคุณแม่ดูแลลูก2คนค่ะ พี่ต้อยเป็นแม่สมัยใหม่ทำกับข้าวไม่เป็นก็คือเราพยายามสรรหามาตลอด โดนพูดกลับมาว่า หาอาหารให้เขาดีๆแล้วตัวมีไม่ต้องดูแลตัวเองหรอเราไม่อยากเป็นภาระของลูกดังนั้นก็เลยหันกลับมาดูแลตัวเองการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเราเองไม่ว่าจะการกินพอเรากินเราสวย ใช่ไหมเราสวยจากข้างในแล้วก็จะดูแลข้างนอกพูดก็พูดนะพี่ได้ศึกษาเรื่องสุขภาพและกินให้ถูกเนี่ยเริ่มที่อายุ50นะคะก็เลยปรับมาจนตอนนี้55แล้วค่ะพี่ต้อยชอบแต่งตัวตามบุคลิกตัวเองพี่ต้อยแต่งตัวง่ายๆสบายๆเสื้อตัวกางเกงยีนตัวไปแล้วถ้าเกิดเราไปออกงานเราก็ dress up ขึ้นมานิดนึงดูตามงานที่เราไป พี่ต้อยว่าความคลาสสิกอ่ะมันไปได้ทุกสถานะ การสวยเนี่ยพี่ต้อยเชื่อว่าพอเรา dress up ขึ้นมาแต่งนิดแต่งหน่อยเราก็สวยอยู่แล้ว ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งมันก็เป็นธรรมดามันก็ต้องแต่งตัว ถูกไหมคะมันก็อยู่ที่ว่าสถานที่ที่เราไปคือดูกาลเทศะน่ะมันก็ต้องแต่งนิดแต่งหน่อย ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดมากเกินไปมันก็ ไม่ไหวเนาะ ลุควันนี้ก็ลุควันนี้ลุคมาดธุรกิจ นะ business girl ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นสิคะเสื้อผ้า cutting ก็ดีผ้าก็สวยแล้วมันเข้ากับบุคลิกเราโหเรียกความมั่นใจสุดๆค่ะเชื่อได้ทุกคนต้องมองพี่เต้ก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าเมื่อเราแต่งตัวแล้วเราสวยแล้วว่าถ้าเราจะไม่มีความสุขได้ยังไงอะคะพี่เต้ก็เลย plan ไว้ว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็น New You เนี่ยควรจะสีสันสดใส มีความสุขเถอะค่ะทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบนะคะจะจี๊ดจ๊าดจะอะไร เต็มที่เลยเพราะว่าชีวิตนี้เกิดมาก็ครั้งเดียว ตายไปก็คนเดียวนะดังนั้นเนี่ยถ้ามีกำลังแล้วดูแลตัวเองได้สวยจากภายในแล้วเราก็สวยจากภายนอกจะทำยังไงก็ได้แต่งตัวให้สดใสเข้าไว้อย่าไปแบบแก่แล้วแก่เลยไม่ดีนะ คะ มันไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราจะลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองแล้วก็หันมาดูแลตัวเอง รักตัวเองมากๆแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีค่ะ